สวัสดีค่ะแอน Nui Natta มาอัปเดตกันอีกแล้วค่ะ ก็มาติดตาม Twitter นะคะTwitter ก็นี่ก็คือ Shadow Esla นะคะเขาบอกว่า Full military takeover in Maui Maui ก็คือฮาวายนะคะ ที่มีไฟไหม้เนาะนี่ก็อ่านว่า Maui นะคะฮาวาย Checkpoint block road The cover up is worse than crime ก็คือตอนแรกแอนนุ้ยบอกว่ามีคือทางฝ่ายแสงนะคะเป็นคนเผา แต่จริงๆแล้วมันก็ขัดแย้งกันนะคะ เพราะว่าคืออีกคนหนึ่งที่แอนนุ้ยติดตามเนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายแสงนะคะทำการเผาแต่จริงๆแล้วฝ่ายแสงไม่เคยจะเริ่มต้นทำลายประชาชนนะคะทีนี้ไปฟังอีกคนหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่า คือทางฝ่ายมืดนั่นแหละเป็นคนที่จัดการ แต่ว่าฝ่ายแสงจะต้องคือเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้จนกว่าฝ่ายมืดจะลงมือก่อนนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ ก็คือเหมือนกับว่าการเลือกตั้งเหมือนกันค่ะ คือฝ่ายแสงนะตั้งท่ารอ แต่เขาไม่จะไม่ทำการแบบหยุด ไม่ทำการว่าคล้ายๆว่าเออไม่ให้เขาโกงอะไรเงี้ยเนาะคือเขาจะต้องลงมือทำแล้วก็คือค่อยแก้ไขกันทีหลังอะไรแบบนั้นเถอะ นี่ก็คือวิธีการของคล้ายๆว่าอะไรอ่ะมันเป็นกฎของจักรวาลนะคะ ที่เขาบอกว่า free will นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือมันต้องเกิดขึ้นก่อน เขาถึงจะสามารถยับยั้งได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ทหารเข้าไปนะคะ ทหารเข้าไป take over ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ทหารเข้าไป take over ที่เกาะฮาวายนะคะ ก็คือมันมีหลายเกาะเนาะ ก็คือมาวี <coughs> แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้อัปเดตนี้ก็จะเหมือนกับว่าทั่วไปนะคะมีคนโพสต์เกี่ยวกับก็คือเกี่ยวกับลุงของทรัมป์นะคะ ลุงจอห์น Uncle John แล้วก็คนที่ชื่อจูเลียนอาซานนะคะ คนที่เป็นคนโพสต์เกี่ยวกับข้อมูลลับนะคะ คนทั่วโลกเนี่ยจะส่งข้อมูลลับให้เขา แล้วเขาก็จะ release ก็คือปล่อยข่าวออกมานะครับตามที่เหมือนกับว่าอะไรที่สำคัญอะไรเงี้ยเนาะเขาเป็นเว็บไซต์ WikiLeaks ซึ่งก็ ทางฝ่ายมืดเขาก็ต้องการตัวคนนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า คือแผนการเนี่ยมันซับซ้อนมันวกวนมันคือเราเหมือนกับว่าดูหนังเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครเนาะแล้วเอาไปเอามาเขาก็บอกว่าคนที่ชื่อ Uncle John เนี่ย น่าจะเป็นญาติหรือว่าเป็นพ่อลูกกันว่างั้นเถอะนี่นะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือ อีกอันนึงก็คือ เขาบอกว่าจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ย ปลอมตัวมาเป็นจิมมี่คาร์เตอร์ด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ดูไว้ก่อนนะคะ ไม่มั่นใจว่าอะไร แต่ว่าตอนนี้นะคะมันซับซ้อนมากหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีนะคะ คือจอห์นเอฟเคนเนดีมีข่าวลือว่าเขาไม่ตายนะคะ คนที่โดนยิงอาจจะเป็นโคลนหรือเป็นอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็เป็นการจัดฉาก เป็นเฉพาะในหนังเท่านั้น <coughs> แล้วก็บางคนเขาก็บอกว่าอะไรที่มียิงกันที่ลาสเวกัสนะคะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นเฉพาะในจอหนังเท่านั้น นี่ก็คือแบบหนังจอใหญ่ระดับโลกเลยนะคะเนี่ย เออ อันนี้นะคะเขาก็บอกว่า Decode JFK never die he was not shot ก็คือ JFK ไม่ตายนะคะ เขาไม่ได้ถูกยิง It was all a hoax ก็คือแบบหลอกลวงนะคะ Jimmy Carter is JFK Rosalind is Jackie ก็คือ Rosalind น่าจะเป็นเมียของ Jimmy Carter นะคะ is Jackie O Kennedy ก็คือ Jackie O Kennedy ก็เป็นเมียเขานะคะ Kennedy is Carter เขาบอกว่า Kennedy ก็คือ Carter You got the first part right ก็คือแบบนี่นะคะ Keep in mind how long this plan had been ก็คือความจริงแล้วฝ่ายแสงเนี่ยก็คงควบคุมมานานแล้วนะคะ ก็คือแบบว่ามันจะต้องมีการลงมือก่อนของฝ่ายมืดก่อนฝ่ายแสงถึงจะทำอะไรได้ เพราะว่าฝ่ายแสงจะไม่ไปคือเหมือน free will นะคะ free will อธิบายกันง่ายๆนะคะ ก็คือคนนี้คนที่แอนนุ้ยเอามาเนี่ยนะคะ ภาพแต่ละภาพเนี่ยมันเหมือนเป็นการ สื่อสาร เป็นรหัสนะคะ มันมี เหมือนกับภูเขาไฟระเบิดอะไรเงี้ยเนาะนี่ก็บอกว่า event explosive ก็คือ event ที่ยิ่งใหญ่น่าจะกำลังมานะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ Matrix Hell on Earth ก็คือตอนนี้นะคะ มัน เหมือนมันมีอะไรที่แบบ น้ำท่วม มีภูเขาไฟระเบิดอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อเช้านี้แอนนุยก็ฟังเกี่ยวกับการถอดรหัส ของอีกคนหนึ่งนะคะ เขาคุยกันสองคนนะคะ ที่รัฐเวอร์มอนต์เนาะ มันมีควันอะไรมากมาย แต่จริงๆควัน ก็ไม่เหมือนควันธรรมดาเนาะ แต่เขาบอกว่าการเผาไหม้เนี่ยมันอยู่ใต้ดินนะคะในอุโมงค์แล้วทีนี้พอเผาเสร็จแล้วเขาก็ ปล่อยน้ำเข้าไปนะคะ คือน้ำก็มาจากข้างล่างแม่น้ำอะไรต่างๆ นี่แหละ นี่ก็คือแบบว่าทางฝ่ายแสงก็ปฏิบัติการนะคะ ก็คือการปฏิบัติการยังมีอยู่ทั่วโลกนะคะ เพราะว่า ระบบมันใหญ่มาก อย่างที่อนุ้ยบอกว่าครั้งในคลิปที่แล้วนะคะ การช่วยเหลือครอบครัวที่อยู่ในลัทธิเนี้ยก็ต้องมีการช่วยเหลือด้วยเด็กๆนะคะ คนโตที่ทำ อะไรผิดกฎหมายมาอยู่ในลัทธิมานานเนี่ยก็โดนการล้างสมองนะคะคือ mind control นะคะ การ mind control เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่เกิด ซึ่งจะมีการทารุณกัน แล้วก็แบบแบ่งแยก คือแบบ personality ก็คือแบบมี bipolar นะคะ คนเขาจะไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไร แล้วทีนี้เด็กๆเนี่ยจะต้องได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งจะหยุดการ แบบลัทธินี้ ก็คือเด็กๆจะต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะ ครอบครัวทุกครอบครัว ซึ่งมันลึกมาก องค์กรแต่ละองค์กรมันเยอะมาก องค์กรเป็นร้อยๆเป็นพันองค์กรนะคะ ที่ทำงานร่วมกัน โดยที่บางทีเขาก็อาจจะขัดแย้งกัน แต่ว่า เขาก็ทำงานร่วมกัน มีเป้าหมายร่วมกันที่จะ take over โลกนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมันถูกขัดขวาง ซึ่ง การตื่นของมนุษย์เนี่ยก็เป็นพลังงานเหมือนกันที่มาช่วยเป็นพลังให้ทางฝ่ายแสงเนี่ยทำงานสำเร็จนะคะ ทุกคนที่ตื่นเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยด้วยนะคะ ไม่ใช่ ถ้าคุณคิดแบบเออทำไมมันไม่เกิดสักทีทำไมมันไม่เห็นสักที ตรงนั้นนะคะ คุณกำลังเอาเท้าราน้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่สงสัยก็คือพลังงานที่แบบ มันเป็นไปในทางลบนะคะ ถ้าคุณ คือของมันยังไม่มา เรายังไม่เห็นด้วยตาใช่ไหมคะ แต่มันมาแล้วค่ะ แต่คุณยังไม่เห็นได้ตาเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณก็บอกตัวเองนะคะ มันกำลังมา สิ่งที่ดีที่สุดกำลังมา คุณ จ้อง คือคุณตั้งเป้าหมายไปตรงที่สิ่งที่ดีที่สุด นั่นแหละค่ะ การปฏิบัติการของฝ่ายแสงก็จะแบบกระเตื้องมากขึ้นแบบ สำเร็จเร็วมากขึ้น เพราะว่าการที่เราสงสัยทำไมไม่มา ไม่มาหรอก ไม่มาหรอกอะไรเงี้ย แสดงว่าคุณมีพลังงานลบที่ว่าไปเหมือนกับว่าดึงให้เขาทำงานช้าลงนะคะ นี่ก็คืออธิบายง่ายๆนะคะ แบบนี้นี่ก็คือแบบ เหมือนกับว่า พลังงานเนี่ยเราส่งไปรวมกันนะคะ เราคือหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเราคือหนึ่งเดียว เราเชื่อมกันหมดเลย เรามีเหมือนใยแมงมุมเนี่ยพลังงานที่ใยแมงมุมที่เรามองไม่เห็นนะคะ มันเชื่อมกันหมดนะคะ ถ้าเรามีพลังงานบวกมาก เราก็จะสามารถช่วยฝ่ายแสงได้ด้วยนะคะ <coughs> อันนี้นะคะก็ แผ่นดินไหวก็เกิดจากการปฏิบัติการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไม่สามารถเข้าใจได้นะคะ แผ่นดินไหวเมื่อวันก่อนเขาก็บอกว่าแผ่นดินไหวที่แถวบ้านแอดนุ้ยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่ประมาณอยู่ไกลอยู่ค่ะ นี่นะคะแคลิฟอร์เนียนี่นะคะนิวซีแลนด์แล้วก็ โมร็อกโกนะคะ การปฏิบัติการนี่ก็คือแบบ เหมือนกับว่าตั้งแต่ คือทางฝ่ายมืดเนี่ยพยายาม take over นะคะ 1913 ก็คือ เรือไททานิกล่มนะคะ นี่ก็คือแบบ เขาต้องการที่จะตั้งธนาคารนะคะ คนที่อยู่ในเรือเนี่ย3คนเนี่ยเขาต่อต้านการตั้งธนาคารกลางนะคะ เขาก็เลยล่ม เรือซะเลย แล้วก็เกิดสงคราม การที่เกิดสงครามเกิดความวุ่นวาย คนก็สนใจแต่เรื่องสงครามใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ไหนได้แล้วคะเขา take over ระบบการเงินใช่ไหมคะ สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2ยิ่ง เกิด วิกฤตมากเท่าไหร่ เขายิ่ง take over นะคะ นี่นะคะ3สงครามเลย สงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2แล้วก็เวียดนามนะคะ แล้วMiddle East ก็คือแบบว่าสงครามทางตะวันออกกลาง ไม่เคยจบไม่เคยสิ้นนะคะ แอนนูก็ยังสงสัยนะคะ เอ๊ะทำไมมันอยู่ตรงนั้น เพราะว่า มันมีหลายประเทศนะคะ ที่เขาไม่ยอม ให้ทางฝ่ายมืดตั้งธนาคารกลางที่นั่นนะคะ แล้วก็ไม่ยอมให้มีการค้ามนุษย์นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขา คือสิ่งที่เขาก่อความวุ่นวายเพราะว่า เขาทางประเทศตรงนั้นไม่ยอมนะคะนี่ถ้าประเทศไหนที่ยอมแสดงว่าสงบนะคะอย่างประเทศไทยสงบแสดงว่าเขายินยอมเนาะ นี่แหละค่ะก็คือ หลายประเทศนะคะที่อยู่ในตะวันออกกลาง ที่ไม่ยอมนะคะทีนี้พอมาถึงปี 2016 นะคะทางฝ่ายแสงก็ take over เหมือนกับว่าแบบ take over แบบ อย่างโจ่งแจ้งว่างั้นเถอะคือทรัมป์เข้าไปอยู่ในทำเนียบขาวนะคะ อย่างโจ่งแจ้งจริงๆแล้ว เบื้องหลังทางฝ่ายแสงก็ถือไพ่เหนือกว่าอยู่แล้วคือเขาเหมือนกับว่าต้อง นี่คือการเล่นหมากรุกนะคะมัน แม้แต่ว่าบางทีเราอาจจะเห็นว่าฝ่ายแสงเนี่ยเสียตัวพรนะคะเสียตัว หมากรุกเนี่ยแต่จริงๆแล้ว เขารอ จังหวะที่จะแบบล้มควีนนะคะก็คือแบบว่า มันเป็นการเล่นหมากรุกนะคะถ้าเกิด ไม่เข้าใจวิธีการเล่นเราก็จะไม่เห็นนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับXRP นะคะมันเป็นหนังเรื่อง Elemental นะคะ Elemental คือแบบธาตุทั้งสี่ ตัวเอกของ เรื่องนี้นะคะ อยู่ในมันมีเป็นชื่อนะคะเป็นชื่อของ ตัวเอกนะคะเขาบอกว่า นี่นะคะAmber Lumen เนี่ยค่ะก็คือเป็นชื่อของ XLM นะคะ XLM Lumen แล้วก็ Ripple นะคะ Ripple ก็เป็นชื่อของตัวเอกของละครเรื่องนี้นะคะคือเป็นหนังเนาะดิสนีย์ Ripple ก็คือXRP นะคะคือเขาก็บอกตัว คือเขาจะบอกเรื่องอะไรราวต่างๆอยู่ใน หนังอยู่ในละครอะไรเงี้ยเนาะ เหมือนกับซิมสันนะคะซิมสันก็ เป็นการบอกเรื่องราวเหมือนกันนะคะ Buckle up seat belt Dorothy ก็คือแบบว่า อันนี้ก็เป็นหนังเรื่องในดิสนีย์เหมือนกันนะคะคือแบบว่ารัดเข็มขัดนะคะ สำหรับอันนี้นะคะคนนี้เขาก็เป็นมีทฤษฎีแต่ละคนก็มีทฤษฎีของตัวเองนะคะแต่ว่าเราฟังไว้แล้วเราก็ ไม่ต้องสงสัยอะไรค่ะ มาเมื่อนั้นเมื่อไรก็เมื่อนั้นนะคะ 3D ไปเมื่อไรก็ตอนนี้แล้วค่ะ 3D กำลังแตกสลายนะคะ การที่ว่าโลกเราเหมือนกับว่า เกิดความวุ่นวายเนี่ยก็เหมือนกับการปวดท้องคลอดนะคะ ตัวเราจริงๆเนี่ยกำลังจะออกมากำลังแบบ เหมือนกับว่ารวมตัวกันนะคะ ร่างเราความจริงแล้วเขาบอกว่างี้นะคะ ร่างเราเนี่ยยังไม่พร้อม มันชะลอมัน delay อะแต่ว่าจริงๆจิตเราน่ะไปแล้วนะคะตอนกลางคืนเราไม่รู้หรอกว่าจิตเราไปไหนใช่ไหมคะเราหลับ แต่ว่าตอนนี้ร่างกายเรา delay อยู่ เพราะว่าร่างกายเรายังไม่พร้อมที่จะไปมิติที่5นะคะเขาก็เลยต้องรอร่างกายเรานี่แหละ ร่างกายเรานะคะ คนนี้เขาก็ทำ คิดทฤษฎีมานะคะอีกคนนึงแอนนุยก็คิดว่าใกล้เคียงนะคะ นี่คือทฤษฎีของฉัน คือไทม์ไลน์กำลังแยกกันนะคะไทม์ไลน์เวลา ในมิติที่3แล้วก็4 5นะคะเขาบอกว่ายุคทอง คือคนที่ไปมิติที่4มิติที่5เนี่ยจะใช้ เงินควอนตัมเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็จะอยู่ในไทม์ไลน์เดิม คือเราไม่อยากจะไม่อยากดูข่าวนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากอยู่ไทม์ไลน์เดิม เราก็ต้องออกมาจากไทม์ไลน์เดิมนะคะ ออกมาแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาตินั่งสมาธิ คิดถึงแต่เรื่องดีๆว่างั้นเถอะ แล้วก็เราก็จะได้ไปมิติที่4มิติที่5นั่นแหละค่ะ คือนั่งสมาธิคือสำคัญที่สุด แล้วก็ ตระหนักอยู่เสมอว่าเราคิดอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้แอนนุยก็เหมือนกับว่าตกมานะคะ ไม่ได้นั่งสมาธิเพราะว่าไป ทำฟันคือผ่าตัดนะคะ ก็เขาใช้เวลา6อาทิตย์นะถึงจะหายนะคะ ก็คือเนี่ยก็เข้าอาทิตย์ที่6แล้วค่ะ ก็ จะกลับมานั่งสมาธิแล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามัน เวลากลับไปหายใจกลั้นหายใจแล้วเหมือนกับว่าเรามันจะไออะเนาะคือพลังงานมันสูงมากนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ย ถ้าพลังงานในตัวเราต่ำเนี่ย เราก็จะสู้ไม่ได้เนาะก็ค่อยๆฝึกอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกคนหนึ่งเขาบอกว่านะคะ มิติที่4เนี่ยจะใช้เงิน คือจะใช้ เงินควอนตัมแต่ไม่มีธนาคารเนาะ แต่ว่ามิติที่5เนี่ยไม่ต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็ไทม์ไลน์เก่าก็คนทาง ฝ่ายมืดเขาก็ยังควบคุมอยู่ มี AI มีเขาเรียกอะไรAI ควบคุมอะไรเงี้ยนะ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ต้องดูข่าว เราจะ หลุดออกจาก 4-5 อยู่แล้วแน่นอน ก็คือยุคทองเนี่ย 100% นะคะมา 100% อยู่แล้ว คือเราจะต้องรักษาความถี่ของตัวเรา คือบางคนก็ไม่อ่านนะคะ ไม่อ่านให้จบนะคะ คือเราต้องปล่อยวาง แล้วไม่ต้องสงสัยอะไรเลย คือบางคนก็ยังติดตามข่าวอยู่ แล้วก็กลัวกลัวกลัว แต่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามที่แอดหนุ่ยแนะนำเขาก็เลยสงสัยนะคะ คือง่ายๆก็คือคุณต้องปล่อยวาง ปล่อยวางอะไรก็แล้วแต่คนที่เขาพูดถึงเรื่องแว็กอะไรต่างๆ คนที่เขายังปฏิบัติตามการที่การเขาปฏิบัติการ โทษทีนะ ปฏิบัติตัวอย่างไรก็ช่างเขานะคะ เราไม่สามารถไปตัดสินเขาได้ ถ้าเราตัดสินเขาแสดงว่าคุณก็ยังอยู่มิติ คุณยังมีเหมือนความคิดเดิมๆอ่ะไม่มีความตระหนัก เราไม่สามารถไปตัดสินเขาได้ เราทำตัวเราให้ดีที่สุดนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะคิดแต่เราตระหนักรู้ว่าเราคิดไม่ดีนะอันนี้ไม่ใช่ความคิดของเรา เราก็บอกนี่ไม่ใช่ความคิดของฉันนะ ฉันคิดดีมากกว่านี้เพราะว่าถ้าเราตระหนักรู้เนี่ย แสดงว่าเรารู้แหละว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ บางทีเราก็ลอยไปนะคะ แต่ว่าให้เรากลับมาอยู่ที่ปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ปัจจุบันก็คือเราไม่ตัดสินคนอื่น เขาจะคิดยังไงก็ช่างเขา ปล่อยเขา เราทำตัวของเราให้ดีที่สุด คนที่ฉีดแว็กเขาก็ปล่อยเขานะคะ เราทำตัวของเราให้ดีที่สุด กลับมาคิดที่ปรับปรุงตัวเรานะคะ นั่นแหละค่ะ <coughs> President Trump นะคะ ทรัมป์ก็ไปเหมือนกับว่ามันมีเกม มันมีกีฬาของ college อะไรเงี้ยนะ university นะคะมหาวิทยาลัยเนาะ ทีนี้เขาก็มันมีเป็นสัญลักษณ์อะเขาไปปิ้งแฮมเบอร์เกอร์ว่างั้นเถอะเขาก็มันก็มีหลายอย่างนะคะ มันมีหลายอย่าง คือแบบมันเป็นสัญลักษณ์ของ Illuminati ที่ตายแล้วว่างั้นเถอะ Brotherhood of Death associates with Illuminati Death Collapse ก็คือแบบล้มละลายนะคะ Cabal Illuminati Cabal ล้มนะคะ Military Tribunal ก็คือเหมือนกับว่าเป็นทหารนะคะศาลทหาร อันนี้ก็322ก็เหมือนกับว่าหัวโด่งหัวลงนะคะ อันนี้กะโหลกไขว้นะคะ ทรัมป์ก็ปิ้งแฮมเบอร์เกอร์แบบกลับแฮมเบอร์เกอร์ว่างั้นเถอะกลับหัวกลับก็คือแบบตายนะคะ พวกเขาตายแน่นอนก็จบเกมนะคะ จบเกม